เดฟจะไปไหน ป๊าป๊าไปไหน
軽井沢。
มาเดินตลาดช้อปปิ้งกันค่ะที่คารุซาวะค่ะ วันนี้คนเยอะมากเพราะว่า เป็นช่วงวันหยุดด้วย
多分ね、なんか、苦いみたいな。苦くて濃いみたいな。
ああ、そういうちょっと流行ってるやつあるよね。こういう細いやつで、また何も
คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้เพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดด้วย แล้วรถเราก็จอดไว้แบบไกลเลยเราต้องเดินจากที่จอดรถนะคะ ไปตรงที่ตลาดค่ะ
ちょっとこっち歩いてみるか。
เราอยากมาดูใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ แต่ว่ามันก็เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆแค่ตรงนี้ แถวนี้ร้านอาหารเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็คนก็เยอะ แล้วต่อแถวทีนึงก็แบบต่อเยอะมาก ข้างหลังบรรยากาศโอเคค่ะ เราเพิ่งเคยมาครั้งแรกตรงจุดนี้ คนเยอะค่ะ แล้วรถก็ติดเยอะมากด้วย ที่จอดรถก็หายาก เพราะว่าช่วงวันหยุดไงคะ อันนี้เราเดินตรงตลาดกันค่ะที่ คารุซาวะ เรามาถึงกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน คนเยอะมากค่ะทุกคนตรงจุดนี้
ここでさ、笑ってんじゃん。だけどね、これをね、逆さにすると、怒ってるよ。ほら、目も。
ああ、これやね。この回ると怒ってる顔、はい、回ってください。これは笑う顔。
すごい有名なやつだな。
ただ野菜乗ってるだけじゃん。だけど反対にすると、ほら、
反対にすると、
帽子をかぶった人の男。
うん。
昔の
ตอนนี้เราเดินในเมือง ของคารุซาวะกันค่ะ เรามาดูแหล่งช้อปปิ้งนะคะว่ามีอะไรบ้าง คนเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดนะคะ ข้างๆร้านข้างๆทางก็จะเป็นร้านอาหาร จะมีของฝากมีของกิน เราอยู่แหล่งช้อปปิ้งของคารุซาวะค่ะทุกคนแบบ ร้านเยอะมากแล้วคนเยอะด้วย
なんか見るじゃんや。
ป้ากับมาซามิเตฟ ที่นี่ที่ไหนครับ ที่ไหน คารุซาวะ
うん。
แหล่งช้อปปิ้งคารุซาวะค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูข้างหลังนะอันนี้ข้างหลังนะคะจากทางเดินใช่ไหมว่าเรา ดูมันจะเป็นแบบทางเดินแบบ นั่นมากเลยมาดูข้างหลัง ข้างหลังนะคะข้างหลังนู่น
これかと思った。
จะเป็นร้านหมดเลยนะคะแล้วก็ เห็นไหมคะจาก ขวามือซ้ายมือ ก็จะเป็นร้าน เรียงกันเลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้เป็นร้าน
おかしい。
อันนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าค่ะ
ペンシル。はい。
何？
ร้านก็จะมีร้านนี้ค่ะ ที่เราเดินนะคะที่ ช็อปที่ช็อป เราพากันเดินเข้ามาสำรวจข้างในค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง มีอะไร ที่จะให้ดูนะคะ เป็นครั้งแรกที่เห็นในญี่ปุ่นค่ะ ห้องน้ำหยอดเหรียญค่ะทุกคน เป็นห้องน้ำหยอดเหรียญนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง มันก็จะมีเครื่องค่ะ
100 円。
100 เยนนะคะ มันจะเป็นเครื่อง
อันนี้จะเป็นตู้แลกเหรียญนะคะ เราใช้แบงค์ 1,000 เยนแลกเหรียญเป็นเหรียญ 100 เยนค่ะ อันนี้นะคะเราใช้เหรียญแฮกเยนที่เราแลกตะกี้อะค่ะ เราหยอดเหรียญแฮกเยนลงไปนะคะ แล้วเราก็จะสามารถเปิดประตูตรงนี้ได้ค่ะ มาดูเครปร้านนี้กันค่ะทุกคน มีหลากหลายมากเลย มีเครื่องดื่ม มีเครป ดูว่าเต็ปจะเลือกกินอะไรนะคะ แม่ไม่ได้กินนะคะ แม่รอชิมของเต็ปกับป๊าป๊าค่ะ ถึงเวลาเรากลับกันแล้วค่ะ เริ่มมืดแล้วนะคะ เราต้องไปหาโรงแรมกันค่ะ เพราะวันนี้เราไม่ได้จองโรงแรมไว้นะคะ
รู้ไหมคะทุกคน
วันที่เราจองโรงแรมเป็นราคาที่ถูกมาก แล้วจองวันนั้นเลย เข้าพักวันนั้นเลยเป็นครั้งแรกค่ะ ปกติถ้าเกิดมาต่างจังหวัดนะคะ เราจะจองโรงแรมไว้ล่วงหน้า แต่มาคราวนี้เพิ่งครั้งแรกที่เราไม่จองโรงแรมกันเลยค่ะ เต็ปเรียกให้แม่ดูค่ะ มาม้าตรงนี้ไง ที่เราเข้าไปดูกันข้างในเห็นไหม แล้วเขาก็จะให้ดูแผ่นโปสเตอร์ค่ะว่าข้างในมีอะไรยังไงบ้าง
なんで男がこの壊れてる。
ก่อนที่เราจะไปเดินช็อปนะคะ เราพาเต็ปแวะตรงนี้ก่อนค่ะ แวะถ่ายรูป แวะเล่นที่นี่ค่ะ เด็กจะชอบเลยนะคะที่นี่ ระหว่างทางที่เราเดินไปที่ที่จอดรถ ร้านค้าสองข้างทางเยอะมากเลยนะคะ
สองข้างทางก็จะเป็นร้านหมดเลยค่ะทุกคน แล้วนักท่องเที่ยวก็เยอะจริงๆ แล้วก็เดินไปตรงสุดนู้นนะคะ ไปกินเครปมา เครปมีหลายไส้เลยอร่อยมาก แต่อาหารเรายังไม่ได้ทดลองกินเลยว่าเป็นยังไง มีร้านหลากหลายร้านเลยค่ะทุกคน เป็นช่วงวันหยุดอะค่ะ ช่วงวันหยุดคนก็เลยแบบเยอะ แล้วที่จอดรถเราก็จอดไปไกลด้วย รถบัสสามารถจะเป็นรถบัส